นี้ก็อยู่กับปอยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปอยก็จะมา คนออกไปเยอะเลยอ่ะ วันนี้ปอยก็จะมา เล่นกันต่อนะคะ ก็มีเหลืออีกสามคน เล่นกันต่อนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย สายกายกุด อันนี้ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเล่นกันต่อนะคะว่า มาเล่นกันต่อนะคะ จากคราวที่แล้วนะคะ ก็จบไปด้วยดีอ่ะ เราก็ยังอยู่กับ อันนี้นะคะ ว่า YouTube เนี่ย ว่า YouTube จะว่า YouTube วาดให้เป็นตัว อันนี้ YouTube เป็นไง คนออกกันไปหมดเลยอะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปอยด้วยนะคะ ไปแล้ว